เครื่องนี้ Overwatch ปรับแบบสุดจัดนะครับผมสำหรับเครื่องนี้จบไปในงบ 18,490 เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องยังไม่รวมหน้าจอแต่ถ้ารวมจอ 24 นิ้วเข้าไปแล้วเนี่ยจะจบอยู่ที่ 23,990 บาท Overwatch 2 ปรับสุด 100 เฟรมฮะนี่ฮะมาดูกันครับ FPS ตอนนี้ 100 เฟรมนะฮะโอเคเล่นกันไปครับผมมา ไปยิงกันสักก่อนค่อยพูดสเปคนะครับผม ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันเห็นบอส PC เดินมาแม่งหนีหางจุกตูดกันหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ เราตามตัวแท้งเราไปครับ นี่คือตัวแท้งเราเราจะยืนอยู่หลังมันนะครับอุ้ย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  ไอ้เหี้ยบอมบอมบอม เฮ้ยเจาะเกาะไม่เข้าไม่เข้าเหรอ อุ้ยเหี้ยบอม เป็นลูกกัน ปัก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  ไอ้เหี้ยนี่ตัวแท้งเรียบร้อยครับแตกฮะ โอ้โหอย่างสุดครับอ่ะโอเคมาดูสเปคเครื่องนี้กันดีกว่าฮะเครื่องนี้ 18,490 ย้ำอีกครั้งหนึ่งราคานี้เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ CPU Intel Core i5 10400F ก็คือ Gen 10 นั่นเองครับแล้วก็6 Core 12 Thread Turbo 4.4 นะครับผม RAM เป็น 16 GB DDR4 Bus 3200 จาก Corsair Vengeance นะครับแล้วก็ M.2 NVMe ครับ256 GB มาพร้อมกับการ์ดจอ GTX 1660 Super 6 GB GDDR6 ครับ Power Supply 600 วัตต์จาก Xigmatek นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้ H510 จาก BioStar ครับแล้วก็ตัวเคสลูกค้าเลือกใช้เป็น IT Sonas Vampire เปลี่ยนไฟได้ปิดไฟได้ตามใจต้องการพัดลมบน 3 ตัวพัดลมบน 2 ตัวหลัง 1 ตัวเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มนี้มันจะมีปุ่ม LED อยู่นะครับกดค้างไว้ 4 วิไฟจะดับกดไปเรื่อยๆเพื่อเปลี่ยนสีนะครับผมตามนี้เลยดีไซน์ด้านหน้าสวยงามอย่างนี้ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีกระจกใสปิดให้ทุกอย่างใหม่หมดประกัน 3 ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2 นะครับรับประกันร้านให้ 3 เดือน การ์ดจอสภาพกริบมากเหมือนมือ 1 เลยนะครับผม การ์ดจอตัวนี้ก็ไม่มีฝุ่นไม่มีเกลือไม่มีสนิมครับตามสโลแกนอยู่แล้วพัดลมไม่สั่นไม่คลอนไม่ดังอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็เป็นมือ 2 ก็จริงครับเราก็มีประกันให้ลูกค้าแต่ถ้าใครไม่สบายใจเรื่องการ์ดจอมือ 2 ก็ปรับเปลี่ยนเป็นการ์ดจอมือ 1 ได้ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมส่วนจอตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นจอ Philips 24 นิ้ว Full HD ครับ 75 Hz 1920 x 1080 ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนี้เลยนะครับผมในกรณีที่สั่งเครื่องพร้อมหน้าจอนะจ๊ะน้องๆหนูๆนะครับผมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับเซตนี้ จอเป็นจอใหม่นะครับประกัน 3 ปีเรียบร้อยฮะแตกครับปัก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 โอ้โหอย่างลื่นอ่ะ100 เฟรมอ่ะปรับสุดนะครับ สุดจัดประหลัดบอกภาพอย่างแจ่มฮะสำหรับ Overwatch 2 นะครับผม อ่ะฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันจาก Boss PC ครับ เก็บเงินปลายทางได้รับบัตรเครดิต แล้วก็ใครไม่พอใจสเปคนี้ ปรับเปลี่ยนได้ตามใจต้องการนี่มี test อีกเยอะเลย มี test อีกเยอะเลย วันนี้นี่ด้านล่างอีกนะครับ โอ้เยอะเลยครับ วันนี้น่าจะมีส่งราวๆสัก20 เครื่องนะแล้วลูกค้า แต่ละคนโจทย์เขาไม่เหมือนกันบางคนอยากไปเล่นเกม ไปแทงบอลแทงหวยแทงบาคาร่านะครับเอาไปตัดต่อรูปเอาไปดูหนังโป๊หรือเอาไปทำส้นตีนอะไรก็แล้วแต่เรามีหน้าที่จัดสเปคคอมตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ ดังนั้นแล้วถ้าคุณซื้อคอมพิวเตอร์จากร้าน BOSS PC คุณจะได้คอมพิวเตอร์ในแบบที่เป็นตัวคุณ ฝากไว้ด้วยครับจาก Boss PC